สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่องในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวันนี้จำเป็นจะต้องอธิบาย เกี่ยวกับเรื่องเครื่องเช็คพระนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องฟลูออเรสเซนต์นะครับ คือปัจจุบัน เนื่องจากว่าทางศูนย์พระรัชดารับตรวจเช็คพระด้วยกล้องวิทยาศาสตร์กับฟลูออเรสเซนต์เป็นการตรวจเช็คพระ ที่ทางวิทยาศาสตร์นะครับ สามารถอธิบายได้ แต่ในขณะเดียวกัน ร้านทอง ก็มีเครื่องพวกนี้ ซึ่งร้านทอง ก็ที่ผมจำเป็นต้องพูด เพราะร้านทองเอามารับตรวจเช็คพระ ซึ่งมันผิดคนละแนวนะครับ ร้านทองจะเป็นโลโก้แบบนี้นะครับ ซึ่งเครื่องเหมือนกันก็จริง แต่ว่าโลโก้มันจะต่างกันนะครับ อันนี้คือตรวจทองเท่านั้น ไม่สามารถตรวจเช็คพระเครื่องได้นะครับ ซึ่งเครื่องโลโก้นี้ คือตรวจเช็คพระเครื่องได้นะครับ โดยเฉพาะกับชุดเบญจภาคีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะบอกให้รู้ว่า มี นักข่าว คนหนึ่ง ก็พยายามโฆษณาโปรโมทเพื่อหาส่วนใดได้ด้วยการบิดเบือนความจริง โดยพยายามชักชวนคนที่ ไม่รู้เพื่อไปตรวจในที่เครื่องที่ตรวจไม่ได้ เพื่อรอรับส่วนแบ่งตรงนั้นนะครับ ผมก็จะเตือนแฟนๆพระเครื่องว่า ซึ่งเครื่องนี้เราจะดูมองอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องที่ตรวจเช็ค พระเครื่องไม่ได้ เช็คทองได้ ก็คือตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเตือนร้านทองด้วย คุณไม่สามารถเช็คได้ คุณอย่ารับเช็คนะครับ ถ้าคุณรับเช็คไปแล้ว ท่านอาจจะโดนคดีฉ้อโกงนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องที่เช็คได้ก็จะเป็นโลโก้ รูปภาพนะครับ เอส ดี Analyzer นะครับ คือจะเป็นโลโก้นี้นะครับ เช่นเดียวกับที่นี่นะครับ ซึ่งมันมีข้อแตกต่างถึง โลโก้ที่เช็คพระได้คืออย่างนี้นะครับ ส่วนเครื่องที่เช็คพระไม่ได้มันต่างกันถึงห้าค่าด้วยกันนะครับ มันไม่สามารถจะเช็คได้เลย เพราะฉะนั้น แฟนๆพระเครื่องต้องจำโลโก้นี้นะครับ ถ้าโลโก้นี้เช็คได้นะครับ ที่จำเป็นจะต้องพูด เพราะไม่อยากให้ท่านเสียเงินเสียความรู้สึกนะครับ โดยเฉพาะมีพวกขายพระเก๊ เนื่องพยายามไปใช้เครื่องเข้าเครื่องที่เป็นโลโก้ ที่ ที่เช็คพระไม่ได้ พยายามไปเท่าตรงนั้นออกมาเพื่อมั่ว และให้เป็นพระแท้นะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องแบบที่มีโลโก้นี้ในเมืองไทยมีอยู่สามเจ้า นะครับถ้าท่านไม่จำเป็นจะต้องเช็คที่ผม คุณจะไปเช็คที่ไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเครื่องจะต้องเป็น เอส ดี Analyzer นี่นี่ อันนี้เช็คได้นะครับแล้วคุณจะได้แม่นยำกับมวลสารที่ครบถ้วนตามตำรานะครับส่วนไปเช็คโลโก้นี้ ใบทั้งหมดเก๊หมดนะครับไม่สามารถที่จะ เอามายืนยันได้เลยนะครับเพราะภายในมันต่างกันนะครับการเช็ค ทั้งนี้คือจะมีโปรแกรมที่เกี่ยวกับการเช็คพระมวลสารพระ โดยเฉพาะนะครับส่วนนี้ เช็คได้เฉพาะร้านทองกับโรงจำนำเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ผมอยากให้แฟนๆพระเครื่อง ก่อนที่จะไปเช็คศึกษาให้ดีแล้วก็ดูว่าที่เช็คที่รับเช็คนั้น เครื่องนั้นเป็นโลโก้นี้หรือจะเป็นโลโก้นี้นะครับถ้าเขาที่ไหนก็ได้นะครับถ้าเป็นโลโก้นี้คุณเอาไปเช็คได้เชื่อถือได้ นะครับถ้าเป็นโลโก้อย่างนี้คุณไม่ต้องไปเช็คนะครับมันเป็นการหลอกลวงนะครับแล้วคนที่ อย่างที่ตะกี้พูดไปไม่ว่าร้านทองหรือร้านเช็คพระที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเช็คไม่ได้คุณยังรับเช็คอีกคุณจะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับ อันนี้เป็นความหวังดีแล้วก็เตือนแฟนๆพระเครื่อง อย่าเชื่อ นักข่าวบางคนนะครับที่ เพื่อเห็นแก่ได้แล้วก็ชักชวนนะครับ โลโก้นี้ทั่วประเทศไทยถ้ามีเครื่องที่ไหนมีคุณเอาไปให้เช็คได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ ก่อนที่ จบที่เราพูดถึงนี้ผมจะแนบลิงก์ของอาจารย์โจ๊กเป็นผู้พัฒนาโปรแกรมของเครื่องตรวจเช็คพระ ท่านอย่าลืมดูนะครับท่านจะได้เข้าใจความถูกต้องนะครับผมไม่ได้เป็นการใส่ความหรือโอ้อวดตรงไหนนะครับเอาความถูกต้องเป็นหลักนะครับขอบคุณครับ